สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน นี่คือรายการที่นี่อุตรดิตถ์เขต 2 วันนี้เราจะพาทุกท่านมาที่โรงเรียนวัดจอมแจ้งตำบลม่วงเจ็ดตนอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์โรงเรียนนี้จะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ที่จะให้พวกเรารับชม ขอเชิญทุกท่านติดตามมาเลยครับ โรงเรียนวัดจอมแจ้งได้นำกิจกรรมการจัดทำภาพยนตร์สั้น มาใช้ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกตามนโยบายเรียนดีมีความสุข และได้นำผลงานส่งเข้าประกวด กิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในระดับประถมศึกษา เขามีกระบวนการทำงานอย่างไรจึงทำให้ประสบผลสำเร็จ เราจะมาพูดคุยกับนักเรียนกลุ่มนี้กันครับ
สวัสดีครับ พวกเราจอมแจ้งฟิล์ม
สวยแล้วสวยแล้วกิมเอ้ยลืมได้ไงเนี่ย
ครับวันนี้นำทุกท่านมาที่โรงเรียนวัดจอมแจ้ง อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อมาเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆสำหรับโรงเรียนที่ได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่การปฏิบัติครับ วันนี้ ขอบคุณคุณครูและลูกๆนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากถามลูกๆนักเรียนว่า พวกเราเนี่ยวัดจอมแจ้งมีอะไรดีๆ ที่ จะนำเสนอต่อผู้ชมครับ
ค่ะ ภาพยนตร์สั้นค่ะ
ดียังไง
ดีเพราะว่าภาพยนตร์สั้นของเราได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศค่ะ
ก็แล้วพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มีหน้าที่มีบทบาทอะไรบ้าง
ค่ะของหนูนะคะ หนูจะเป็นนักแสดงนำและช่วยครูเขียนบทค่ะ
ส่วนของหนูเป็นผู้กำกับค่ะ แล้วก็ผู้ช่วยถ่ายทำคุณครูค่ะ
หนูเป็นผู้ช่วยบันทึกเสียงค่ะ
หนูเป็นนักแสดงสมทบค่ะ
ครับ
ของผมเป็นผู้เตรียมสถานที่อุปกรณ์ต่างๆครับ
ก็แต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้ว ได้เรียนรู้อะไรจากการทำภาพยนตร์สั้น ซึ่งก็ถือว่าผลงานเนี่ยดีมากจนได้รับรางวัล
ของผมการเตรียมสถานที่ของผมคือได้รู้ว่าสถานที่นั้นเหมาะสมกับการถ่ายทำอย่างไรครับ
หนูได้รู้ค่ะว่าแต่ละฉากหนูควรที่จะแต่งหน้าหรือทำผมอย่างไรให้เข้ากับฉากนั้นๆค่ะ
ส่วนของหนูได้รู้ค่ะว่าแต่ละมุมกล้องมีผลต่ออารมณ์มากๆค่ะ
อืม มุมกล้อง
หนูได้รู้วิธีการถือไมค์ค่ะ ว่าจะถือยังไงให้เสียง ดีค่ะ
เสียงดีเสียงชัด โอเค
ส่วนของหนูได้รู้ว่าการทำ storyboard เป็นขั้นตอนแรกก่อนการถ่ายทำค่ะ
storyboard เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะแต่ละคนก็จะมีหน้าที่มีบทบาทที่แตกต่างกันไป ซึ่งต้องรวมกันถึงจะได้ผลงานออกมาดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคิดว่าพอเราทำ ภาพยนตร์สั้นมาเนี่ย แล้วลูกๆนักเรียนเนี่ย ได้ประโยชน์อะไร ที่เกิดจากภาพยนตร์สั้นนี้
ของหนูนะคะ หนูได้ความรับผิดชอบค่ะ เพราะว่าการถ่ายทำภาพยนตร์สั้นทุกขั้นตอนเนี่ย ทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบค่ะเลยทำให้หนูและเพื่อนๆมีความรับผิดชอบในตนเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะของหนูก็จะเป็นความสามัคคีค่ะจากตอนแรกของหนูกับเพื่อนไม่สนิทกันแล้วพอมาทำก็ได้สนิทกันขึ้นค่ะแล้วหนูก็ได้เคารพ การตัดสินใจของเพื่อนมากขึ้นค่ะ
เป็นหัวหน้าทีมด้วยใช่ไหม
ของหนูเป็นความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าถ้าเราได้หัวข้อมาแล้วเราก็มาช่วยกันแต่งเรื่องแล้วก็วาดสตอรี่บอร์ดค่ะ
ครับ
ของหนูได้ความรอบคอบค่ะ
รอบคอบ
ของผมได้ข้อคิดในเรื่องมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่างๆครับ เช่น ความกล้าหาญหรือความอดทนเป็นต้นครับ
อ๋อ ครับครับ อยากรู้ว่า หลังจากที่เราได้เรียนรู้ จากภาพยนตร์สั้นมาแล้วเนี่ย พวกเราคิดว่า ต่อไปนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ มันจะสามารถที่จะ ต่อยอดหรือสร้างประโยชน์ให้เราในวันข้างหน้าได้ไหม เช่น
ค่ะของหนูนะคะหนูอยากทำละครคุณธรรมค่ะเพราะว่าสามารถนำไป ต่อยอดรายได้ได้เยอะค่ะและหนูก็สามารถนำข้อคิดดีๆเผยแพร่ให้คนอื่นได้ค่ะ
ส่วนตัวหนูนะคะ หนูคิดว่าหนูอยากจะเป็นนักรีวิวสินค้าค่ะ เพราะว่าอาจจะต่อยอดในอนาคตข้างหน้าของตัวหนูได้ค่ะ แล้วในอนาคตข้างหน้าหนูอาจจะรวยได้ค่ะ
หวังรวย
หนูอยากบันทึกเสียงค่ะ
หนูอาจจะไปแต่งนิยายค่ะ
ของผมก็จะไปทำเป็นโฆษณาครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำโฆษณาให้ผลิตภัณฑ์นั้น ก็อาจจะได้รายได้มากขึ้นครับ
พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่พวกเราทำได้เรียนรู้ณวันนี้ สามารถที่จะเป็นอาชีพได้ในวันข้างหน้า ใช่ไหม
ครับ
แล้ว แต่ละวันเนี่ย มีความสุขไหมที่ได้มาโรงเรียน
มี
มีความสุข เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ที่โรงเรียน ก็จะเป็นประโยชน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้พัฒนาต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกิจกรรมดีๆ เล็กๆน้อยๆ ส่วนหนึ่งของนโยบายเรียนดีมีความสุข ที่โรงเรียนวัดจอมแจ้ง สพป.อุตรดิตถ์เขต 2 ก็ต้อง ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการประชุมทองน่วม คณะคุณครู และคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการ แล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ คงรบกวนเวลาพวกเราเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ จากการทำงานของนักเรียนกลุ่มนี้ทำให้พวกเขามีความสุขและอยากมาโรงเรียน ได้เรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน สิ่งที่พวกเขาได้รับก็คือทักษะการทำงาน เกิดความอยากรู้ ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ นี่คือความสุขที่เขาได้รับครับ ท่านสามารถติดตามผลงานของเด็กๆ ที่ลิงก์ภายใต้คลิปนี้ได้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมครับ กับผมเสรีขามประไพรายงานจากโรงเรียนวัดจอมแจ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2